ช่องวังหลวง
อบอุ่นหัวใจ สายสัมพันธ์สามเจ้าฟ้า ในรัชกาลที่เก้าเราเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวสายสัมพันธ์และความผูกพันของเจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์ในรัชกาลก่อนกันมาแล้วนะคะ มาในรัชกาลปัจจุบันนี้ พระราชกรณียกิจที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุด ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร โดยเสด็จในการนี้ด้วย ภาพความประทับใจนี้ทำให้แอดมินช่องวังหลวง อยากจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสายสัมพันธ์ของเจ้าฟ้าทั้งสามพระองค์ในคลิปนี้ค่ะ
ช่องวังหลวง
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ โรงพยาบาลศิริราช และไม่กี่วันต่อมา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ตามเสด็จพระราชบิดา ไปทรงรับเจ้าฟ้าทีปังกร ซึ่งประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ซึ่งในขณะนั้นดำรงพระอิสริยยศ เป็นพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ถือเป็นรัชทายาทตามกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ในเวลานั้น เจ้าฟ้าสิริวัณวรี ทรงตระหนักเป็นอย่างดีว่า พระองค์มิใช่เจ้านายพระองค์เล็กอีกต่อไป ต่อจากนี้ไป พระองค์ทรงมีพระอนุชาพระองค์น้อย
ช่องวังหลวง
ที่ต้องทรงให้ความเอ็นดู และทรงดูแลพระอนุชาพระองค์น้อย ภาพที่ยังความปลาบปลื้มแก่ประสบนิกร ในวันที่เสด็จมาทรงรับเจ้าฟ้าทีปังกรในวันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในขณะนั้นคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระองค์ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง และอบอุ่นหัวใจประสบนิกรเป็นที่สุด เมื่อได้เห็นเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ทรงรับหน้าที่พระพี่เลี้ยงชั่วคราว ทรงอุ้มพระอนุชาพระองค์น้อยไว้แนบพระอุระ จากนั้นเสด็จกลับพระราชวังพร้อมกัน
ช่องวังหลวง
วันที่เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในชีวิตของเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ก็คือวันที่พระองค์ทรงฉลองพระองค์ครุยเป็นครั้งแรก เจ้าฟ้าสิริวัณวรีทรงสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนจิตรลดา ต่อมาได้สำเร็จการศึกษาศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ภาควิชานฤมิตศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยคะแนนเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม และทรงได้รับรางวัลนิสิตดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เจ้าฟ้าสิริวัณวรี ทรงเข้ารับพระราชทานปริญญาศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในงานพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตจุฬา ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช กุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งในขณะนั้นคือพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์พร้อมด้วยหม่อมศรีรัตน์ และเจ้าฟ้าทีปังกร เพื่อทรงร่วมแสดงความยินดี ในโอกาสนี้พระราชทานดอกไม้และของขวัญ แก่เจ้าฟ้าสิริวัณวรี และพระองค์ทรงกอดทูลกระหม่อมพ่อ และเมื่อเจ้าฟ้าทีปังกรทอดพระเนตรเห็น ก็ทรงโผเข้ากอดพระเชษฐภคินี ด้วยความขี้อ้อน พระเชษฐภคินีก็ทรงกอดตอบ และทรงลูบพระเกศาพระอนุชาพระองค์น้อย ด้วยความรักและความเอ็นดู ทำให้ทูลกระหม่อมพ่อทรงแย้มพระสวน ในความขี้อ้อนของเจ้าฟ้าทีปังกร
ช่องวังหลวง
นับเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงปฏิบัติหน้าที่ของเสนาธิการบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ในหมายกำหนดการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ไปทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวงเวียนใหญ่ ซึ่งหลังจากที่ทรงกราบพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และต่อมาด้วยภาพแห่งความปลื้มปิติของประชาชน เมื่อเจ้าฟ้าทีปังกรทรงขออ้อมกอดจากพระเชษฐภคินี หรือพี่สาวที่แสนดี แล้วทั้งสองพระองค์ก็ทรงสวมกอดกันอย่างอบอุ่น เรื่องราวของพี่สาวและน้องชาย สามารถสร้างความอบอุ่นหัวใจ ให้แก่ผู้ที่ได้รับรู้เสมอ อันที่จริงแล้วสองพระองค์นี้มีพระชนมายุที่แตกต่างกันถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะคะ เจ้าฟ้าภาพระชนมายุ สี่สิบสาม พรรษา เจ้าฟ้าทีปังกรพระชนมายุ สิบหก พรรษา แต่เพราะความที่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นพระพี่เลี้ยงให้แก่เจ้าฟ้าทีปังกร ซึ่งแม้ว่าจะทรงห่างไกลกันในช่วงเวลาที่เจ้าฟ้าทีปังกร ทรงศึกษาในสถานศึกษาในเยอรมนี แต่เมื่อทรงปิดเทอม จะเห็นได้ว่าในระยะหลัง ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระกรณียกิจร่วมกันอยู่บ่อยครั้ง เจ้าฟ้าทีปังกรจะเสด็จตามพระเชษฐภคินีในภารกิจต่างๆอยู่บ่อยครั้งค่ะ และแอดมินช่องวังหลวงมองว่านี่คือบทเรียนบทใหม่ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้แก่เจ้าฟ้าทีปังกร ให้ได้ทรงเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตรงจากพระกรณียกิจ ที่จะต้องเสด็จไปกับพระเชษฐภคินี ผู้ทรงมีประสบการณ์มาก่อน เจ้าฟ้าภาจึงเป็นดั่งพระพี่เลี้ยง ที่คอยสอนพระกรณียกิจให้เจ้าฟ้าทีปังกรค่ะ
ช่องวังหลวง
โครงการกำลังใจเป็นโครงการในพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่ทรงใช้หลักการทางกฎหมาย และหลักมนุษยธรรม ในการให้ความช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ผู้ต้องขังที่ก้าวพลาด มีโอกาสกลับมาดำเนินชีวิตในสังคมได้ โดยมุ่งสร้างให้เรือนจำเป็นสถาบันทางสังคม เสมือนพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการกำลังใจ และประทานกำลังใจแก่ผู้ต้องขังหญิง เจ้าฟ้าสิริวัณวรี ทรงจัดหลักสูตรการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อส่งเสริมทักษะและความเป็นเลิศ พระราชทานคำแนะนำการออกแบบเสื้อผ้า และการทอผ้าให้ผู้ต้องขังหญิง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง ในมิติต่างๆทางวิชาชีพ ทั้งทักษะด้านฝีมือ และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อต่อยอดการออกแบบและผลิตผลงาน รูปแบบกิจกรรมในครั้งนี้ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี ทรงนำความรู้ และประสบการณ์การทรงงาน ด้านการออกแบบของพระองค์ พร้อมด้วยคณะทำงานผู้มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนโครงการส่วนพระองค์ ของเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาค่ะ จะเห็นได้ว่า แม้ว่าจะทรงประสูติต่างพระมารดากัน แต่เจ้าฟ้าทุกพระองค์ต่างมีสายสัมพันธ์และสายใยรักที่มั่นคงแข็งแรง ทุกพระองค์ต่างผนึกพระกำลังกัน เพื่อสร้างประโยชน์แก่ประชาชน ผ่านโครงการต่างๆที่ทรงริเริ่ม รวมทั้งโครงการที่ทรงสานต่อพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จแทนพระองค์ ของเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง โดยมีเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ตามเสด็จด้วย จึงได้ประจักษ์แก่สายตาแล้วว่า ทั้งสามพระองค์ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระของทูลกระหม่อมพ่อได้เป็นอย่างดี